ดังกว่านี้ดังกว่านี้ดังกว่านี้นะ วู้ฮู้ นั่นคือเชฟแก้วเห็นด้วยว่าเชฟแก้วสวยกว่าในทีวีขอเสียงหน่อยแล้ว ใครเป็นแฟนคลับขอให้ดังกว่าเดิม อ่าใครอยากชิมฝีมือเชฟแก้วดังๆหน่อย เดี๋ยวยังไงแจกคนละขวดเพราะน่าจะแห้งแล้ว <laughs> นี่คนแรกเท่านั้นค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะได้ข่าวว่าคนต่อไปก็แซ่บไม่แพ้กันเลยเหรอคะเชฟแก้วคะ แซ่บกว่าเหรอคะเชฟแก้วบอกว่าตำแหน่งความแซ่บโอยกให้ท่านนี้กับ เชฟเอื้อ ทิติพงศ์ศรีวิไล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  ปะมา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  แฟนคลับเชฟเอื้ออยู่ไหนขอเสียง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 มา ใครอยากชิมอาหารเชฟเอื้อขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ
แก้แก้หน่อยแก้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 ตบมือหน่อยครับตบมือทุกคนตบมือ
แกล้งอ๋อแกล้งแกล้งหน่อยแกล้งแกล้งหน่อยนะ ใครเสียงดังขอให้งวดนี้เป็นของคุณนะ
ดีมาก
อันนี้ดังขึ้นนะ
เยี่ยมเลย
โอ้ สองท่านนี้ที่ฉันขอมายืนจุดตรงกลางนิดหนึ่งได้ไหมคะอ่าหลังชนกันนิดหนึ่งนะหลังชนกันเออกอดอกกอดอกกอดอกเออมองจ้องไปที่กล้องอ่ะขอแววตาแบบเชือดเฉือนอ่ะแววตาแบบเอ้ยนี่
เอาแล้วเอาแล้ว
บอกอะไรให้ทำอะไรก็ทำนะคะ
นี่
ขอแววตาแบบเชือดเฉือน
นี่ให้ถือมีดคนละเล่ม
อะไรนะ
ให้ถือมีดคนละเล่ม
ให้ถือมีดคนละเล่มโอ้โห ก่อนจะไปมีดมาถือวิตซีคนละขวดก่อนค่ะมาอ่าขอถือวิตซีคนละขวดเพราะนี่คือวัตถุดิบสำหรับรอบนี้ ได้เหรอคุณวิตซีนี่เขาเป็นเชฟเขาไม่ได้ทำอาหารเหรอคะ
ชีวิตชีวิต
เอออ่าซีวิตของเรา ทำเมนูอาหารได้จริงเหรอซีวิตทำได้เหรอ
จริงจ้ะ จะบอกว่าชีวิตเนี่ยไม่ใช่แค่ชีวิตนะ
ปกติไฟดื่มประจำดื่มอย่างเดียวนะ
ชีวิตคือชีวิต
ว้าว
จะบอกว่าชีวิตคือชีวิตของเรานะครับว่าเราขาดวิตามินซีไม่ได้นะครับทุกคน
เย้ เขาคิดสโลแกนมาให้บอก ชีวิตเราขาดชีวิตไม่ได้ค่ะทุกท่าน้นะจริงหรือเปล่า
โอ จริงครับผม
แล้วก็บอกเฮ้ยจริงมันต้องเป็นแบบนี้แหละฉันแก้วเห็นด้วยต่างกันอย่างไร
ก็พี่เอื้อแย่งแก้วพูดไปหมดแล้วอะสโลแกนที่คิดมา
อ้าว อ้า เอาไปคิดเหมือนกัน
เราคิดเองด้วย แต่เขาเอาไปพูดให้
ไม่เป็นไรทุกอย่างมันคืออยู่ในนี้แล้วครับทุกคนแหมอยู่ในนี้นะครับ
อ่านะ เออวันนี้เราจะเชิญเชฟทั้งสองท่านมาประจำที่ station เพื่อมาบอกเล่าเรื่องราวของเมนูดีไหมฮะ
ได้เลย
เอา
ได้
ครับ
ปรบมือให้เชฟทั้งสองท่านอีกครั้งเรียนเชิญที่
เลยค่ะ
station
ชีวิตคือชีวิตนะครับ
ชีวิตคือชีวิตเฮ้ยคำนี้มันคล้องดีนะคะพูดแล้วแบบคล่องปากชีวิตคือชีวิตนะคะ มาดูค่ะ
ติงกันใช่ไหมคะ อันเนี้ยลองใช้เป็นผงได้ texture ที่แบบเหมือนพานาคอตต้าเลยค่ะ
อ่าและที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ
ใช่ ใช่แล้วก็
ไม่ต้องคั้นเสาวรสเอง
ใช่แล้ว คือตอนแรกเนี่ยแก้วได้ชิมแก้วก็รู้สึกว่า โอ๊ยแบบมันมันเหมือนน้ำสับปะรดเลยอะแล้วแบบรู้สึกว่าโหได้วิตามินซีแบบ
ชาติหอมสดชื่นมาก
ใช่ หอมเหมือนสับปะรดแบบแท้ๆเลยค่ะ หอมสดชื่น
กลิ่นดีมากค่ะแล้วมันเหมือนเรียกความอยากอาหาร
ใช่ เริ่มแรกทำสับปะรด curd นะคะ แล้วก็จะตั้งเตาเขาเรียกว่า bain-marie นะคะ ก็คือเหมือนตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่ตัววัตถุดิบต่างๆลงไปนะคะ
ชีวิตคือไม่มีมิติอะไรเลยคืออะไรรู้ปะมันคือความอร่อย
ใช่ อะไร แม่ปากหวาน
จริงๆแล้วคนเราไม่ต้องคิดถึงมิติรสชาติใดๆเลยเราชิมรสชาติแล้วอร่อยนั่นคือจบและชีวิตมีสิ่งนั้นนะครับผม
จริงไหม
ถูกต้อง
บางคนนะเป็นแต่พยายามตีความเยอะ
ใช่ไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยจะเปรี้ยวกี่เปอร์เซ็นต์จะหวานกี่เปอร์เซ็นต์ชอบคือจบอร่อยคือจบ
เนาะ โอ้ใครเห็นด้วยเฮดังๆ
นั่นแหละนั่นคือ เอ้ เอ้ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเชฟเอื้อ
จ๋า
คุณพูดแบบนี้คุณกำลังหมายความว่าเชฟแก้วเนี่ยเขาทำอะไรให้มันยากเกินไปเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฉันใส่ไฟใส่ไฟเอาไม่งั้นเดี๋ยวไม่สนุกนะมันต้องมีแบบ
ความ ฮะ เชฟแก้วก็มีเทคนิคในการนู่นนี่นั่น
battle เทคนิคไม่เหมือนกัน
ของเอื้อไม่ไม่มีเทคนิคอะไรเลย
เหรอเขาเรียกเราพี่เขาแบบเขาลบเราน่ารักเขาบอกรสมือเราดี
รสมือเราดีจริง
เหรอเรามีอะไรอยากจะพูดถึงเขาไหม
เอ่อก็
นี่มองไปที่กล้องเลยมองไปที่กล้อง
จริงๆแก้วเป็นคนน่ารักมากครับ
เป็นคนน่ารัก
น่ารักนะครับเราไม่อยากจะทำร้ายคนน่ารักน่ารักดีกว่านะครับปล่อยคนน่ารักน่ารักก็น่ารักอยู่ตรงนั้นแหละนะ
เนาะ เหรอ ไว้ใส่ไฟไม่ชนะเลยคุณผู้ชมพยายามแล้วนะเดี๋ยวคุณต้องช่วยดิฉันนะคะในดิฉันเชฟเอื้อเชฟแก้วเอาเชฟเอื้อเชฟแก้วเนี่ยสองท่านนี้นะคะเดี๋ยวดิฉันจะต้องแบบว่าพยายามใส่ไฟต่อนะคะมาดูฝั่งนี้นิดหนึ่งเออ
อย่าอย่าอย่า เอาไปแล้ว
ฮะไปไปแล้วอ่ะเอาคุยกับคุณแค่นั้นก็พอแล้ว <laughs> เดี๋ยวกลับไปใหม่เดี๋ยวกลับไปใหม่